ไปเฟดไป เฮ้ย ตุ๊บๆอยู่นี่ อืม Add on คู่สุดขี้โกงที่กำลังจะโดน nerf ที่มันควรจะ nerf ตั้งนานแล้ว นั่นคือแหวนแดงกับซากุระแห้ง ด้วยแหวนแดงจะเพิ่มความเร็วตอน fade สี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยก็คือไวมากๆ แต่ add on นี้ถ้าเกิดเรา fade อะเราจะไม่เห็นรอยเท้าอะไรเลยนะ แต่คือแล้วไงเรามีหูฟังดีจากฮูลิสแต่เรามีซากุระแห้งที่ทำการเห็นออร่าตุ๊บๆตอนที่เรา fade เข้าใกล้เซอร์ระยะสี่เมตรอะซึ่งมันโกงมากทั้งไวแถมไม่แอบเปิดกรอบอีกอะก็คือใครที่จุกกับมันได้ แต่ยังว่าแหละมันกำลังจะโดน nerf ผมก็เลยมาเล่นอำลามันก่อนที่จะสายเกินไปอะ โอเคแล้วก็ส่วนเซต perk ก็จะมีตามนี้เลยคือเป็น meta ของตัวนี้เลยก็พอได้อะโดยสาม perk แรกก็จะเป็นถ่วงเกมที่น่าจะดีสุดละแล้วก็สุดท้ายจะเป็นเสียงดังแหบ ที่จะทำการเพิ่มเสียงคนเจ็บให้อีกอ่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนาะให้เราสามารถหาคนได้ง่ายขึ้นไปอีก โอเคก็จะมีตามนี้ดูในเกมกันดีกว่าไป Let's go dude
หากใครที่กำลังมองหาร้านขายหูฟังคุณภาพ ที่มีหูฟังให้เลือกมากมาย ทั้งหูฟังบลูทูธและ wireless ที่สนับสนุนต่อการเล่นเกมได้อย่างดีเยี่ยม และหากซื้อสินค้าครบ สองพัน บาท ใช้โค้ดพี่ยีนรับส่วนลด หนึ่งร้อย บาทนะครับท่องไว้นะครับคิดถึงหูฟังคิดถึง บริษัท ดอท คอม นะครับ จุ๊บจุ๊บ
มาหาเราไปตอกแล้วมันกินด้วย คืออย่างที่เกริ่นไปตอน ไอ้นะต้นคลิปแหละคือ add on แดงมันจะโดน nerf แล้วคือไม่ใช่แค่แดงหรอกอ่าม่วงด้วยจะโดน nerf ก็เลยแบบเล่นๆก่อนอะแต่ไม่งั้นคือเราจะแบบเฮ้ยเราจะแยกกันหมดตุ๊กๆไหนวะน่ะอ๋อตรงนี้ เมื่อกี้มีอยู่คนหนึ่งคือแบบ น่าจะวิ่งผ่านหน้าเราไปเมื่อกี้ เมื่อกี้เฟดมาเจอเฉย ตุ๊บๆแบบซะตกใจเลยเฮ้ยโดดโอ้โหมาได้จริงเอ้ย เอาแล้วนี่ใครเนี่ย จะไปแบบ วิ่งไล่กันอย่างเงี้ย ไป โดดมาอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> คือไอ้นอนตรงเนี้ยมันขี้โกงที่คือมัน มันทั้งไวแล้วก็ อ่าแล้วก็เผยออร่าแบบนิดนึงด้วยเมื่อกี้ อ่าเมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียง ปะโอ้โหนี่ไง จะติดแล้วน่ะ เฮ้ยโดดมาแล้วนี่ตรงนี้โอ้โหเป็นวิคิล่าแล้วคือเหมือนคนนี้ด้วยที่เป็นสตรีมเมอร์อันนี้ผมไม่ไม่ทราบเหมือนกันนะ อ่าแต่เอ๋โอ้โหผมพลาดจริงเมื่อกี้ผมควรกดตีไปนะไม่ใช่จบคอ เพราะว่า ถ้าเกิดเราได้ตีอ่ะเราจะได้ใช้ perk อันนั้นด้วย อ่าอะไรนะประจุไฟฟ้าปะถ้าเกิดจำผิด แล้วก็ผมไม่ได้ขึ้นไปป๊อปกระทืบด้วย <laughs> คือแบบ อย่างน่าเศร้าไม่ไหว ไอ้เฟดมา แล้วคือแล้วคือโดดมาจริงคือเหมือนเขาหลอกเลยกันอะคือหูฟังเขาดีนะเขารู้ว่าเราจะแบบเออจะเฟดไปดักอะไรอย่างงี้เขาก็โดดกลับมา
โอ้ อยู่กับหนู
เดี๋ยวผมไปช่วย
เดี๋ยวช่วยไม่ได้เดี๋ยวหนูวิ่งก่อน หนูพาก่อนหนูพาหนูมาก่อนเดี๋ยวหนูพาขึ้นบนมาก่อน อากูกระทานกินแล้วหนูกระทานหนูกระทานไปช่วยก่อนเดี๋ยวไปช่วยเลยไปช่ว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 ย อุ๊
โอ้โหก็ยังแบบก็ยังหนึ่งคนหนึ่งเครื่องอยู่ดีตาม คอนเซ็ปต์เกม Dead by Daylight อ่ามีคนเจ็บอยู่ตรงนี้นะ เอ๊ะเอา เมื่อกี้เขาฮิวว่าที่เดี๋ยวเขาปั่นด้วยกันอ่ะ นั่นคือเขาไม่ ไม่ฮิวกันหรอโดดมาหน้าบ้านเฉยเมื่อกี้ โอเคค่อยๆเฟดไป เอ๊ะอ่าวนรอบโต๊ะเฉย นึกว่าจะแบบจะได้แล้วนะเมื่อกี้หลอกวะ เออโดดชิง โอเคได้ฟาดหลังฟรีๆละ อืมเจ็ดสิบสองด้วยเจ็ดสิบสองตึงอยู่นะคนนี้ ไปเฟดไป อ่ะเรียบร้อยอย่างที่บอกแหวนแดงมันโกงมาก คือสมควรโดน nerf อะเพราะว่าอะไรเพราะว่าดูมัน fade แล้วมันวิ่งเดี๋ยวคือมันไวจนแบบไม่น่าให้อภัยอะ โอเคแขวนก่อน ผมจะยังไม่ใช้อะไรนะ อ่าตะขอขาวนะเพราะว่า รู้สึกเหมือนเขาจะจะช่วยกันอยู่จะยังไม่แบบเอาแล้วใครเสกบุญไหนวะเนี่ยไปผมลองไปเช็ค เครื่องกันโอ้โหช่วยโอ้โหหลุดฮุก เอ้ย ใครมันใครมันเดินเดียวอยู่ตรงนี้ คือถ้าเกิดเขารู้ว่าเราตุ๊บๆนะเขาอย่าวิ่งอ่ะถ้าเกิด อ่าไม่งั้นคือเราได้ยินเสียงแล้วก็ภัยแน่ แต่เอาจริงเดินมันก็ช่วยอยู่แหละถ้าเกิดเราไม่เฟดผ่านตัวจริงๆอ่ะไปไปเลย เต้อ่าสเต็ปวิ่งสวนอืมสเต็ปวิ่งสวนอ่าข้างหลังมีคนกรีดอยู่ คิดว่าอย่างนั้นนะไปฮ่าดีไงมีคนอยู่ตรงนี้จริงด้วย แล้วคือรู้สึกเหมือนเขาจะปั่นแยกเลยนะโอเคเรา ใช้ป๊อปทืบเครื่องก่อนอย่างไรก็คือแบบออกมาละไม่ได้ใช้เฉย ไม่อยากเข้าบ้านไหมโอเคเราจะเฟดนักทางนี้นักหนาปะ ออกที่แน่ คิดว่านี่ไงให้จริงถ้วย บนนี้ก็ปั่นปะเหมือนได้ยินเสียงปั่นอยู่จึงนึงนะคิดว่าอย่างนั้น โอเคตามไปก่อนค่อยๆแบบ ตามแบบตามแบบง่ายๆไปก่อน ดับเบิลยู ขาไปก่อน เขาจะเทรดเพื่อนเลยเหรอเกินไปปะอ๋อเข็มแดงสุดจัดโอ้โหเทรดอย่างนี้เลยนะ โคตรเท่เลยนะ แบบโคตรโหดกระโดดตีลังกามาก โอเคน่าจะต้องเข้ามาอยู่แล้วคนนี้ เฮ้ยฟังเสียงมาผมฟังนี่จาก อืมจาก โฮลี่ไซต์ ดอท คอม โอ้โห ที่ขนาดผมล้มเขาได้แบบรัวๆเลยเนี่ยเขาก็ยังปั่นไฟกันแบบโคตรสุดจัดใช่ไหมโอเค แขวนไปก่อนแล้วก็ ผมว่าเขาน่าจะนั่งฮิวตรงเครื่องติดแน่ ขอไปดูก่อน เอ๊ะ เอ้าแล้วแล้วคือฮิวจริงเพิ่งหายเจ็บเมื่อกี้มา อ่าผมไม่รู้ว่าผมผมโลเลระหว่างอ่ายูอิกับคนเนี้ยไม่รู้ว่าใครสตรีมเมอร์เมื่อกี้เผลอส่องอยู่ ไม่ได้เผลอตั้งใจส่องกันแหละ แต่คือไม่รู้ว่าจำไม่ได้ว่าใคร โอเค fade ไปเราจะ fade แบบ
มาเดี๋ยวหิวเลย
เป็นแบบ เป็นแบบวิ่งสวนโอ้โหไปทิ้งรอย
เอาเครื่องก่อน
หายไปเลยให้ตาย
ไม่มีที่เล่นแล้วตรงนั้น
กลับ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 
ไม่ทิ้งรอยอ่ะโคตรแย่ไป เป็นบูที่แบบพี่โกงอ๋อฉีกไปนู่นฉีกไปไกลเลยไป ดิงไปก่อนได้ไปเลย เฮ้ยยังไงตุ๊บๆอยู่นี่ โอ้โหคือถ้าเกิดรู้ว่าเขาเสกบูทนะผมน่าจะแบบเฟดไปจกหลัง โอเคดักแนวทางที่ ไอ้เพื่อนตัวนี้ไม่ไม้ด้วย แต่ไม้ข้างหน้าอ่าไม่มีด้วย ตายากปะปกติตีทิมเมอร์ต้องใส่ตายาก อะเจ๊อะเจ๊ อ่าไม่มีไม่มีก็ตามนั้น
ได้ ไม่เฟดเลย เอามา
<laughs> รู้รู้รู้ทุกอย่าง รู้จริง รู้ หนูว่ารู้ทุกอย่าง
ไม่ต้องมีนี่มิงกี้ป่าวะ
คนที่จำไม่ได้ว่าเราแขวนต่อขอไปยังอะ ไม่รู้นะไม่ใช่คนนี้ปะ อ่าไม่ใช่จริงด้วย เราก็ต้องกลับมาคุมตรงกลางแมปอ๋อปั่นอยู่เครื่องนู่นอ่าเอ้ยเห็นรอยเห็นรอยมาช่วยป่ะน่ะโอ้โหเรามาช่วยจริง อ่าผมว่าที่เหลือน่าจะปั่นแถวตรงบ้านใหญ่แหละโอ้โหถ้าเกิดผมจำคนดีนะ ตามเลยปะตามเลยคือคนนี้ตายแล้วอะตามเลยดีกว่า ชีวิตจะแบบจะผาสุกยิ่งขึ้นอะไหนๆเขาก็บอกละ เฮ้ยตุ๊บๆอยู่นี่ อืมตุ๊บๆอยู่นี่ โอเคเดี๋ยวเขาจำละยามีแทงหลังด้วยเพื่อน อาเจ๊อืมอ่าไม่ใช่ไม่มีแทงหลังเฉย
เข้าไปแล้วน่าจะมียืดหยุ่น
อ้า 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 โอ้ยเจ็บ เลยหนู หนูตุยแล้วตุยจริงตุยไม่พูดเล่นตุยไม่ยับมันยัง
ของแท้
ตุยตุยจริง
คือเอาจริงๆถ้าเกิดช็อตเมื่อกี้เขาไม่บล็อกนะผมก็จะไม่แบบไม่ตามซ้ำแล้วโอ้โห ปัดไฟกันแบบโคตรโหดมากอะโอเคผมลองดักตรงแบบ บ้านใหญ่ดู เผื่อแบบ จะมีอะไร ดีขึ้นเฮ้ยใครอะโอ้โหแล้วเจอจริง เฮ้ยนี่มันจะโดดตู้เมื่อกี้ตกใจหมดเอ๊ะหมุนก่อนเจ็ดสิบสองด้วยเมื่อกี้ แบบจากนั้นแล้วเอ๊ยย่อด้วย มาเพื่อนมา แวะกับจมูกแป๊บเดียวคือแบบย่อๆเลยไปหนึ่งนะคันจมูกมากเลยไปหนึ่งนะสักครู่นะคันจมูกโอเคมาละ ลมใหม่มา ไอ้เจ๊ <laughs> นี่มันจะโดดกลับไอ้ตายอยากมาก่อนทีนึง <laughs> ตายอยากแบบน่ารักมาก อืมแขวนมาอ่าคนที่เฟสสอง บ้านใหญ่ปะขอลองขึ้นมาดูก่อน เต้ อ้าวไม่มีเฉยเมื่อกี้ได้เสียงคนโดดปะไม่ใช่หลอนไปเองเฮ้ยเฮ้ยเห็นนะเห็นเห็นดีอยู่นี่ โอ้โหคือมันนั่งอยู่ตรงพุ่มเฉย แล้วคือเสียงเงียบมากอะกัดไม้เหรอคือผมแทบไม่ได้ยินเลยเมื่อกี้
พรุ่งนี้ฉากรีเวิร์สก็มาแล้วฉาก
อยู่หน้าคาวาร่าเลยอะ
โอเคเฟตามไป ตามไปเอ้ยพับเลย แอะ คือพอคนนี้รู้ว่าเราแบบขี้ดักไม้อะเขาก็วิ่งอ้อมเฉย ถือว่าแบบแก้เกมดีอยู่นะ เอา แล้วคืออ๋อ นั่งฮิวตรงนั้นเฉยโอ้โหลูกนี้เอาหัวหมูด้วยจะได้แบบ เฮ้ยไม่บล็อกสุดดีกว่าคนนี้ อ่ะ จะได้แบบฮิวกันได้ช้าหน่อยอะไรอย่างนี้ อืมฟาดหลังไปก่อน คนนี้ยังไม่ตายปะคนเนี้ยโอเคปะเฟดเป็นเลย เอาเอาตกใจนึกว่าอยู่บนหัวนึกว่าขึ้น บนบันไดไปแต่อยากไหม อ้าวไม่มีตายอยากไม่มีก็แบบ มีก็อุ้มเลย ทำไมคนนี้ดิ้นอย่างนี้วะเนี่ยคือดิ้นแบบ เสียงแบบ <laughs> คือเสียงแบบประหลาดมากอะอ่าโอเค อะเห็นกลางแมป มีน้องเบา โอ้โหจะมาจะมาเทอย่างเงี้ยเลย คือถ้าเกิดเหตุอย่างเงี้ยผมจะ ผมจะปล่อยนอนนะคือภาวนาขอให้เขาอย่าไปยกเองแล้วกันอะ อ่ะไม่รู้จะได้ไหม เอาวะเพื่อน เอาวะเพื่อน เอาไปได้เล่นอย่างนี้ เอาไปได้เล่นอย่างนี้เอาเมื่อกี้ผมกดตะย่าปะแต่เหมือนตะย่าไม่ออก <laughs> โอเคไปตามหาคนนี้กัน เอาอ๋อออกไปนู่นคือเมื่อกี้ผมใจโลเลว่าแบบเข้าบ้านหรือออกไปตรงประตูนู่นน่ะออกทางหน้าต่างนู่นน่ะโอเคดีแล้วแบบปล่อยเฟดก่อนไม่ไม่เฟดสุดไป หน้าต่างปะตรงเนี้ยจุกเด็กนี่ไงจุกเด็กก่อนตึงๆโอ้โหไลท์เอ้ยทำไมเขาต้องติดอย่างนั้นน่ะ อืม <laughs> แหวนแดงจุกิโกของเรา อะ จบตานี้กันดีกว่า <laughs> ก็บอก ผมพาเสียง ผมพาเสียงที่คนนี้มากอะมันกดยังไงวะคือผมอยากได้มากอะมันกดยังไงวะเนี่ยก็แบบตลกชิบหายเลย
คือมันมีสองอย่างครับ เล่นเป็นกับแฮกแต่ว่าเนี่ยดูเอาแล้วกัน
เดี๋ยว
มันก็มันง้างปุ๊บแล้วมันก็ถลายตัวถลายเหมือนเนิร์ดเลยถลายแล้วไปฟาดผมอะเมื่อกี้ผมมองอยู่ไอ้เหี้ย
ลงต่อ
แฮกอะแฮกปะเนี่ยฮะถามว่าไง แฮกเหรอครับเราอะ
อ๋อโอเคยังไงก็จีตานี้สนุกมากอะ